สวัสดีเพื่อนๆนะครับชาวนกบินอิสระทุกท่านนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามทาง YouTube นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องตะลอนบินนะครับวันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์โดยตรงนะครับของตัวผมเองนะครับ นั่นก็คืออาการป่วยของนกแก้วมาคอของผมนะครับของน้องเฮล่านะครับซึ่งมีอาการติดเชื้อในกระเพาะพักอย่างรุนแรงนะครับผมก็เลยได้พาไปหาหมอที่หาดใหญ่นะครับมาติดตามกันนะครับว่าคุณหมอจะรักษาได้หรือไม่นะครับ
นกแก้วตัวแรกของผมนะครับก็คือนกแก้วมาคอนะครับ และน้องก็ชื่อว่าเฮรานะครับ เฮราผมรับมาจากบ้านพี่เตยแล้วก็นี้ก็เป็นภาพตอนที่น้องเด็กๆความสัมพันธ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าเราผูกพันกันมากขนาดไหนเพราะเขาคือนกตัวแรกที่เราได้นำมาเลี้ยงนะครับแล้วก็ได้ฝึกปล่อยบินอิสระเป็นตัวแรกนะครับไปไหนไปกันทุกที่นะครับไม่ว่าเราจะเดินทางไปแข่งนกที่จังหวัดไหนก็จะมีเฮราไปด้วยทุกครั้งเฮราเปรียบเสมือนหนึ่งในครอบครัวของเรา แต่แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งนะครับก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับเฮราจนได้เช้าวันหนึ่งนะครับผมก็ได้เอาเฮราออกมาจากกรงตามปกตินะครับก็สังเกตเห็นว่าเหมือนเฮราจะไม่ค่อยอยากจะออกมาเท่าไหร่นะครับปกติคือเปิดประตูกรงปุ๊บเฮราก็จะรีบวิ่งออกมาเลยนะครับ แต่เช้าวันนั้นนะครับ เฮราไม่ค่อยกระปรี้กระเป๋านะครับเหมือนเขาซึมๆโดยสัญชาตญาณนะครับผมก็สังเกตได้ทันทีนะครับว่าเฮราป่วยพอตกเย็นนะครับก็พาน้องไปบินตามปกตินะครับเพื่อสังเกตอาการน้องเพิ่มเติมนะครับว่าเวลาน้องอยู่กับเพื่อนๆน้องอาการเป็นยังไงบ้างเมื่อไปถึงสนามนะครับผมก็ได้นำเฮราขึ้นคอนนะครับแต่ปรากฏว่าน้องเวลาน้องเกาะคอนนะครับน้องก็นั่งพับหัวกลับหลังนะครับก้มลงไปดูที่คอนนะครับอึเหลวนะครับแล้วก็มีอาการไม่มีแรงนะครับคือวันนั้นน้องไม่บินเลยนั่งนิ่งแล้วก็ หลับบนคอนเลยนะครับแฟนผมจึงได้จับเฮราอ้าปากดูนะครับ ปรากฏว่ามีเมือกนะครับเป็นลูกโป่งอยู่ในลำคอนะครับเช้าวันถัดมาผมเลยรีบพาเฮรานะครับไปหาหมอที่หาดใหญ่คุณหมอก็ได้ตรวจพบว่ามีโปรโตซัวและหัวใจเต้นช้าหมอเลยให้ยามากิน7วันอาการของเฮราก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับไม่หลับกลางวันนะครับแล้วก็มีแรงมากขึ้นแต่ยังไม่เยอะเมื่อครบ7วันนะครับวันที่8ตื่นเช้ามานะครับตกใจมากนะครับเมื่อมีเมือกนะครับไหลออกมาจากกระเพาะพักของเฮราพอเราลองสังเกตดูดีๆนะครับก็เห็นว่ากระเพาะพักได้ทะลุแล้วเมื่อเห็นแบบนั้นผมจึงรีบนำเฮราขึ้นรถและรีบไปหาหมอโดยทันทีเมื่อไปถึงหมอก็ได้วางยาสลบเฮราและนำเข้าห้องผ่าตัดผ่านไป3ชั่วโมงครึ่งคุณหมอก็ได้ออกมาตามให้ไปดูแผลมีจุดขาวๆอยู่หลายจุดเต็มกระเพาะพักซึ่งมันทำให้กระเพาะพักทะลุรวมไปถึงถุงลมก็ทะลุเช่นกัน หมอก็ได้เย็บถุงลมนะครับแล้วเอาจุดสีขาวๆออก คุณหมอก็ให้ยามากินนะครับ พร้อมกับส่งเลือด แล้วก็ส่งเพาะเชื้อ ผมลองมานับดูเฮล่าก็โดนเย็บไปประมาณ 20 กว่าเข็มนะครับ หลังจากนั้น 15 วันนะครับ พอแผลเริ่มแห้งดีแล้วนะครับ ก็พาไปหาคุณหมออีกครั้งเพื่อจะไปตัดไหมนะครับ ไปถึงเฮล่าก็ดิ้นนะครับ ดื้อมากซนขึ้นเยอะนะครับ หมอก็ได้ฟังเสียงหัวใจนะครับ ก็เต้นปกติดีนะครับ สรุปวันนั้นก็ไม่ได้ตัดไหมนะครับ เพราะว่าซนมากดื้อนะครับ ไม่ยอมเลยนะครับ คุณหมอก็เลยแนะนำว่าให้กลับไปตัดเองที่บ้านนะครับ คุณหมอก็แนะนำมานะครับ ว่าวิธีการตัดต้องตัดยังไง หลังจากนั้นไม่กี่วันนะครับ ผลก็ออกมานะครับ เชื้อที่ปรากฏนะครับ เป็นเชื้อแบคทีเรียนะครับ ที่อยู่ในอุจจาระนะครับของมนุษย์ ผมจึงได้ย้อนคิดนะครับ ว่าก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อพาเฮล่าไปสนามแล้ว ก็มักจะมีเด็กๆนะครับนำทานตะวันมาป้อนเฮล่าอยู่เป็นประจำนะครับ ซึ่งเด็กๆอาจจะล้างมือไม่สะอาด จึงทำให้เฮล่าต้องป่วยในครั้งนี้ ผมจึงอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆนกบินทุกท่านนะครับ ได้ระมัดระวังกันนะครับ เมื่อเฮล่าหายดีกลับมาบินได้ปกตินะครับ ผมก็ได้เดินทางไปที่วัดเจดีย์นะครับ ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เพื่อไปจุดประทัดตามที่ได้เคยขอไอ้ไข่ไว้ เพื่อให้เฮล่าหายดี สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากขอบคุณหมอฟิล์มนะครับ และหมอต้ามากๆนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือชีวิตของเฮล่าเอาไว้ เหมือนเฮล่าได้เกิดใหม่อีกครั้ง ซึ่งคุณหมอทั้งสองท่านเป็นคุณหมอที่ผมมั่นใจและเชื่อใจ สุดท้ายคุณหมอก็ไม่ทำให้ผมผิดหวังจริงๆ เฮล่ากลับมาบินกับเพื่อนๆได้อีกครั้ง อย่างสง่างาม ขอบคุณคุณหมอจริงๆครับ หากเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อคิดเห็นประการใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ